ไป นักลงไปไม่ห่วงลูกนักลงไป ไม่ห่วงนักลงไป
เดี๋ยวอาณาเข้ามาครับ เดี๋ยวจะให้แกท่านแบ่งปันหน่อยก็บอกแกแล้ว แล้วก็อาณามันมีของมันเนาะเมื่อกี้มีไข่พี่มีของมีหมูผีสางอะอยู่ที่แก แกจะอึดอัดที่ไร แกจะอ้วก วิ่งไปแก้ ท่านมีวิธีแก้ที่บ่ฮื้อเจอสิ่งนี้ได้ไหมเพราะมันใช่
มีก็อยู่เหนือมันค่ะรู้สึกกับไปอยู่ใต้อำนาจมัน
นั่นน่ะ
แต่อยู่ใต้อำนาจมัน
ครับ
มันอ้วกอ่ะ
เออมันอ้วกเลยครับ
แต่เข้ามานี่มันกระทบหรอกมัน
ใช่ใช่ใช่ คือแง่ใดอ่ะแก้ ต้องสูงไปเลยใช่ไหม
ฮะ
ต้องสูงไปเลยเหมือนผมนี่
เราต้องอยู่เหนือมันกัน
โอเค
อันนี้มันหลอกเราแหละแล้ววิ่งตามมันอ่ะ
โอเค โอเค สาธุ
เราต้องอยู่เหนือมันดิ
ผมต้องสอนมันเนาะ
ฮะ
ผมต้องสอนมันเนาะ
เดี๋ยวไปอยู่ใต้รู้สึกก็รู้สึก
อ่า
แต่จะไปมีความรู้สึกไปลนเล่น
โอเค โอเค
วิ่งกับมันนี่
โอเคโอเค
รู้สึกได้ก็พอเราก็เป็นเยอะแยะเราไม่เคยสนใจมันเลย
ใช่ โอเค
เป็นมา5 ปี 10 ปียังไม่เคยสนใจจนกระทั่งมันก็ไปของมันเอง
โอเค
ชนะด้วยใช้ความอดทน
โอเค เนาะ
จะไปมีความรู้สึกแต่ต้องไล่ความรู้สึกมัน
มีครูบาอาจารย์ แล้วการ
ถ้าเราไล่ความรู้สึกมาได้ก็ดีหมดทุกเรื่อง
เราฝึกจิตประเภทไหนครับที่อย่าตัดตรงนี้ได้ฝึกประเภทไหนครับ สู้อย่างเดียว
สู้อย่างเดียวอยู่เหนือมันเองอะ
โอเค โอเค แล้ววิธี
มันมามันก็อึดอัด
เข้าใจแล้ววิธีเอาออกแล้วครับ
ฮะ
มีวิธีเอาออกไหม
ออกมาได้ไล่กันไปมันต้องเฉยๆมันก็ไปของมันเองกะ
โอเค โอเค
หรือเราไปสามแยกสี่แยกที่ไหนมาไปที่นู่นที่นู่นมามันกระทบหรอก
อืม อืม
บางครั้งกับวิญญาณกับวิญญาณเทพกับเทพนั่นแหละตัวดี
อ่าโอเค
เทพกับเทพมันอิจฉาเราอ่ะ
อืม
ไอเทพนักรบขุนศึกนี่กิเลสอยากได้เราเป็นเมียอีกมาอยู่กับเรา
อืม
เยอะแยะ
ช่วย
เยอะเลยวันนี้เยอะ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  พวกนี้เยอะมาก
<laughs> หรือว่ามาเดินแกเป็นของเดิมแกอยู่แล้วใช่ไหม
แต่มันมีอยู่แล้วนะตัวของตัวคนแต่ว่าบางครั้งเราไปนู่นไปนี่มันกระทบไง
โอเค
ยังผีมาเข้าร่างคนมันบอกเลยอย่าเอามาเป็นเมียชอบคนเนี้ย
อืม อืม
เยอะแยะ
อืม
อันนี้เป็นต้องเฉยๆทำให้เจ็บป่วยทำรู้สึกอึดอัดเนี่ย
อืม อืมอืม
คลื่นไส้อาเจียนอ้วกอย่างเงี้ย
อืมอืม โอเค เดี๋ยวลองรอครับท่าน แม่ไปดูกันบอก
ไม่นานจัง
ก็คงจะอ้วกแตกอ้วกแตก
ฮะ
<laughs> คงอ้วกแตกอ้วกแตก แกอาการแบบนี้แกจะเห็น
อ้วก แต่เพชรนี่สมพร มายืดอันนี้ของเขาไม่ยืดยืด อยู่ฝั่งนู้นก็ดี อันนี้เพชรนะอันนี้ไป ฮัลโหล
โอเค